ถ้าผมพูดถึงวัยทองเนี่ยเราอาจจะนึกถึงผู้หญิงหลังหมดประจำเดือน แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับผู้ชายเราก็มีวัยทอง ภาวะที่ฮอร์โมนเพศชายมันต่ำลง ต่ำกว่าเกณฑ์ปกติเยอะ วัยทองของผู้ชายเนี่ยครับมันเป็นภัยเงียบ เพราะว่ามันไม่มีอะไรชี้วัดชัดเจนเหมือนคุณผู้หญิง มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป รู้ตัวอีกทีนึงอาจจะมีปัญหาไปแล้วก็ได้นะครับ คุณผู้ชายที่เข้าสู่วัยทองอาจจะมีภาวะนอนไม่ค่อยหลับนะครับหรือนอนเท่าไหร่ก็รู้สึกพักผ่อนไม่เพียงพอหงุดหงิดง่ายไม่อยากเข้าสังคมและที่สำคัญที่สุดก็คือมีปัญหาเรื่องบนเตียง ฮอร์โมนเพศชายมันต่ำเนอะสิ่งแรกที่ควรทำที่สุดคือการปรับพฤติกรรมออกกำลังกายให้เพียงพอมีจิตใจที่ดีมีการพักผ่อนที่ดีนะครับฮอร์โมนส่วนมากจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้แต่ถ้าเกิดว่าอาการยังไม่ดีขึ้นอาจจะให้ฮอร์โมนทดแทนนะครับภายใต้การควบคุมดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดเท่านั้นครับ วัยทองของผู้ชายเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆมันมีผลต่อคุณภาพชีวิตโดยรวมถ้าใครรู้ก่อนเช็คก่อนแก้ไขได้ก่อนเราอาจจะกลับมาเป็นคนเดิมได้แบบที่เราตกใจเลยนะครับก็ใครมีคำถามอะไรเนี่ยถามมาได้เลยหรือถ้าเกิดว่าใครอยากลองทำแบบทดสอบคัดกรองดูว่าตัวเองมีภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายหรือเปล่านะครับก็สามารถทำได้ที่ คิว อาร์ เลยนะครับ